ช่วงนี้เมนูไข่เจียวและเมนูมาม่าคงจะเป็นอีกตัวเลือกที่จะช่วยให้เราประหยัดได้ดีทีเดียวเชียวแหละ เจ๊หมูเลยนำสูตรไข่เจียวไม่จำเจมาฝากกัน จะได้นำไปสลับทำกินเพิ่มอรรถรสให้ไม่เบื่อกันนะจ๊ะ กับเมนูไข่ฟูต้มยำกุ้งต้องลองเลยล่ะ มาเริ่มที่ขั้นตอนแรกเตรียมวัตถุดิบให้พร้อม หั่นกุ้งเป็นชิ้นเล็กทรงเต่าได้เลยค่ะ เมื่อหั่นเรียบร้อยแล้วนำไปพักไว้ก่อน ต่อไปตอกไข่ลงในชามผสม เจ๊จะใส่ไข่เป็ดไปด้วยหนึ่งฟอง เพิ่มให้สีไข่สวยขึ้นนั่นเอง ใส่ตะไคร้สับละเอียด ข่าสับละเอียด ใบมะกรูดสับละเอียด น้ำพริกเผา น้ำปลา พริกขี้หนูสับหยาบ ส่วนผสมเหมือนทำต้มยำเลยค่ะ จากนั้นตีให้เข้ากัน ใครไม่มีตะกร้อใช้ส้อมได้เลยนะ เมื่อไข่ขึ้นฟูเล็กน้อยใส่กุ้งที่หั่นไว้ ตีให้เข้ากันอีกครั้ง เรียบร้อยเตรียมไปทอดจ้ะ การทำไข่ให้ฟูต้องเทน้ำมันลงในกระทะก้นลึกเท่านั้นนะ จะทำให้ไข่ขึ้นทรงสวยนั่นเอง รอให้น้ำมันร้อนจัดและเทไข่ลงไปได้เลย จากนั้นปล่อยทิ้งไว้ก่อน เมื่อไข่สุกเล็กน้อยแล้วค่อยๆพลิกอีกด้านนะจ๊ะ ทิ้งไว้ให้ไข่สุกแล้วก็ยกลงได้เลยค่ะ สะเด็ดน้ำมันเรียบร้อยก็พร้อมเสิร์ฟกับเมนูไข่ฟูต้มยำกุ้ง หอมเครื่องต้มยำและน้ำพริกเผามากๆ ได้รสเผ็ดหน่อยๆไม่เลี่ยนเลยทำตามเลยนะ ใครสนใจสินค้าเจ๊หมูทั้งจับยวน ผัดไทยและขนมจีนหมูหิว ทัก inbox เพจหรือ add ไลน์ ไอ ดี แอทหมูหิวมาได้เลย เจ๊หมูรับสมัครตัวแทนด้วยนะจ๊ะ